สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ สวัสดีครับก่อนทีสวัสดีครับก่อนเลย
โอ้ยค่ะ
สวัสดีครับ
ว้า
หลังจากที่ห่างหายไปนานมากนะคะ
ว
วันนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ yaya ก็ จะมาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวเอาไว้กินกับแม่นะคะ ซึ่งก็มากับแม่ yaya แล้วก็ไอลิงแล้วก็น้องของไอลิงนะคะ วันนี้ก็เอาเด็กๆ2คนมาเลี้ยงด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังไปเตรียม
เดี๋ยวไปหาน้ำแม่
ไร่อยู่ค่ะ แต่แม่อยู่ไหนอะ
จะไปหาน้ำแม่
ไปหาแม่ที่ไหน
ไปหาแม่บนร้าน
แล้วตอนนี้ค่ะแม่ก็กำลังเตรียมไร่อยู่นะคะ เดี๋ยวสักพักเตรียมเสร็จก็จะไปปลูกกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูไอเด็กลิง2ตัวนะคะ
อยากกินนัง
ไหนดูสิกินอะไรอยู่ เยลลี่
เฮนรี่
เยลลี่ อร่อยป่ะ
โรจะต้นไม้
เจ้ากระเชียวต้นไม้ เอ๊ะ เอ๊ะ นู่นนะคะแม่ ทำอะไรอยู่ แอบกินขนมเหรอ ฮะ แอบกินขนมอยู่เหรอ เดี๋ยวจะพาไอลิงไปดูบ่อน้ำนะคะ ไอลิงกับน้องไอลิง แต่มือเดี๋ยวล้ม
ไปถึงนี้นะ
อุ้ยปลาปลาป่ะ ปลาปุ้มหรือเปล่า
จะอาบน้ำ
อาบน้ำยังไงลานนอน หนาวนะอาบน้ำยังไงอึ๊บโอ้ยชนชนชน โอ้ยชนชนชน
ตายแล้วเนี่ย
ไหน
จะอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ว่าตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ตายแหละ
รอด้วย รอด้วยโลปงปุงแล้ว อันนี้นะคะบ่อน้ำที่พ่อกับแม่ให้ เขามาขุดไว้ให้นะคะ
เนี่ยไปไหน
ไม่ไปอยู่ตรงนี้แหละ
จะไอ้อะ
เป็นไรลูก เป็นอะไรคะ ฮะเป็นอะไรคะ
ไปไหน
อย่าไปนะลูก อย่าไปนะ เดี๋ยวตกนะ ตกน้ำนะ มานี่เรา มานี่ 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 มานี่แล้ว มานี่แล้ว ไป ดูบ่อน้ำเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ไปแถวนี้ไป
ไปไหนอะ
ไปแถวนี้
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้อะไรเป็นไรลูก
เอามือที่เจ
ไม่ไปนะไม่ไปนะไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้นะ โอเคนะ อึ่งอ่างแล้วดอกนะ อึ่งอ่างอยู่นู่นนะ อึ่งอ่างนะ อึ่งอ่างร้องอึ่งอ่าง ไปละ
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ใช่
ไปนู่นละไม่รอใครละ ไม่รอใครละ
กินหมดแล้วนะ
ลูกกินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอแล้วกินอะไรอยู่ กินขนมอีกแล้วจะกินขนมทั้งวันเลยเหรอ หืม หืมจะกินขนมทั้งวันเลยเหรอ หืมหืมหืม <laughs> เล่นดิน
มาแล้วไป
มาแล้วเหรอ ไปเอาอะไรมา
จะเอาขนมมา
เอาขนมมา
ใช่
จะขายขนมเหรอ
ใช่
คนนี้นะคะทำงานแข่งกับคุณย่านะคะ และนี่นะคะก็เป็นที่ที่แม่เตรียมไว้ปลูกข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวไว้กินนะคะ ปลูกแค่นิดเดียวนะคะ โอ้ทำอะไรอะลูก
ทำขนม
ทำขนมอยู่เหรอ อันนี้จะเป็นไร่ผักคะน้าของจอมยุทธนะคะ หรือว่าของพี่มั่วนั่นเองนะคะ นู่น ยาวไปนู่นเลย ปลูกเยอะมากเลยนะคะ
จะไปขอเชื้อ จะไปขอมา
ฮะ
จะไป
พาไอลิงเดินเล่นนะคะ เดินเล่นที่ไร่ <laughs> นู่นนะคะ ตัวป่วน ตัวป่วนของวันนี้ รองเท้าก็ไม่ยอมใส่นะคะ อันนี้เรา ไปใส่รองเท้ากันไป ไปใส่รองเท้าก่อนเร็ว สุปเปอร์ช็อกโกแลตนะ ไปไหน ตั้งแต่มาถึงนี่เดินไม่หยุดเลยนะคะ เดินอะไรทั้งวันฮะ เดินไปเดินมาแล้วก็เดินมาแล้วก็เดินไป นู่นนะคะ สรุปก็คือพี่จงมาช่วยนะคะ พี่จงมาช่วยขุด แล้วก็แม่ก็เป็นคนปลุก นี่นะคะ <laughs> คนนี้ไม่ยอมนอนนะคะ คนนี้ไม่ยอมนอนก็เลยช่วยแม่ไม่ได้นะคะ วิ่งทั้งวันนะคะ วิ่งอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าวิ่งอะไรนักหนา อร่อยไหม อร่อยปะ เฮ้ยอยากกินใช่ไหม
น้ำมันตาหน่อยสิ
อืม และตอนนี้นะคะ เด็กๆก็หลับกันหมดแล้วนะคะ นี่ พี่อยู่ตรงนี้นะ บอกว่าจะนอนในเปลนะคะ ไม่ยอมนอนกับน้องข้างล่างนะคะ ยืนยันว่าจะนอนในเปลนะคะ ก็เลยจบด้วยสภาพนี้นะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาปลูกฝั่งนี้อีกนิดนึง ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ของชาวบ้านนะคะ และตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกแค่นิดเดียวนะคะ ปลูกแค่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะ ปลูกเอาไว้กินนะคะ ก็เลยปลูกแค่นิดเดียวนะคะ บีบีก็ไม่ยอมนะคะ ไอลิงนะคะ หลับสบายเลย หลับสบายไม่สนใจอะไรเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะ เด็กๆก็ตื่นกันหมดแล้วนะคะ จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเด็กๆงอแงกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ